สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกคนเนาะ มื้อนี้มาพ้อกันคือเก่า ช่องสูตรหวยห้าเก้าเนาะพี่น้อง สูตรหวยห้าเก้าวันนี้จะมานำเสนอใน หลักสิบล่างสูตรสามเนาะ หลักสิบล่างสูตรสามทำยังไง อันนี้ก็จะเป็นค่าคงที่ อีกเช่นเคยเนาะพี่น้อง อ่าแต่ก่อนสิพาไปเฮ็ดไปทำเนาะพี่น้องมาเบิง คำเตือนของทางช่องสกอนเนาะ คำเตือนของทางช่องก็มีอยู่ว่า ช่องนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมาย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมอ่า อ่าสูตรนี้เนาะพี่น้อง สูตรนี้ก็จะมีอยู่ว่า เอาหลักหน่วยบนเนาะ หลักหน่วยบนไปบวกกับค่าคงที่ ค่าคงที่ของสูตรนี้ก็จะมีทั้งหมดสี่ตัว ก็จะมีตั้งแต่เลขหนึ่ง เลขสาม เลขเจ็ด แล้วก็เลขเก้าอ่า ก็ พอทำเสร็จแล้วก็จะได้เลขเด่นทั้งหมดสี่ตัวเนาะสำหรับสิบล่างสูตรสามนี้นะ อ่าจากสี่ตีทั้งหมดแล้วก็เข้ามาทั้งหมด หกงวด งวดนี้ก็เป็นงวดที่เจ็ด ซึ่ง เลขล่างออกอยู่ที่เก้าหนึ่งก็เข้าไปที่เลขเก้าเนาะ เข้าไปที่เลขเก้า สำหรับหลักสิบในงวดนี้อ่า อ่า เลขบนก็เป็น สี่ สี่เจ็ดแปด อ่า อ่ะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลา มาเบิง นี่ หลักหน่วยล่างของอ่าบนงวดนี้เนาะเป็นเลขสาม เลขสามก็จะบวกค่าคงที่ทั้งหมดนี้สี่ตัว สามบวกหนึ่งก็เท่ากับสี่ สามบวกสามเท่ากับหก สามบวกเจ็ดเท่ากับสิบ สามบวกเก้าเท่ากับ สิบสอง ผลรางวัลงวดนี้ออกอยู่ที่ศูนย์เก้า สูตรของเราก็เข้าไปที่ เลขศูนย์ ซูมให้พี่น้องได้เบิ่งกัน ก็เข้าไปงวดที่หนึ่ง หลักหน่วย ของงวดนี้คือเลขสอง สองบวกหนึ่ง เท่ากับสาม สองบวกสาม เท่ากับ ห้า สองบวกเจ็ดเท่ากับเก้า สองบวกเก้าเท่ากับสิบเอ็ด ผลรางวัลงวดนี้ก็ออกอยู่ที่สามศูนย์ หลักสิบล่างของเราก็เข้าอยู่ที่เลขสามอ่า หลักหน่วยบนของงวดนี้คือเลขศูนย์ บวกค่าคงที่หนึ่ง อ่าหลักหน่วยบนของงวดนี้คือเลขสองเนาะพี่น้องเลขสองเมื่อกี้อาจจะบอกเป็นเลขศูนย์เอาบอกไปผิดขอโทษขออภัยเนาะค่ะอ่า เลขศูนย์เอาเลขศูนย์อีกแล้วว่ามันที่ศูนย์ติบัดนี้ เอาเอาไหม หลักหน่วยบนของงวดนี้คือเลขสอง สองบวกหนึ่งเป็นสาม สองบวกสามเป็นห้า สองบวกเจ็ดเป็นเก้า สองบวกเก้าเป็นสิบเอ็ด ผลรางวัลของงวดนี้ออกอยู่ที่หนึ่งหก หลักสิบของสูตรเราก็เข้าไปที่ เลขหนึ่งก็เข้าไปที่ งวดที่สาม อ่า หลักหน่วยบนของงวดนี้คือเลขห้า ห้าบวกหนึ่งเป็นหก ห้าบวกสามเป็นแปด ห้าบวกเจ็ดเป็นสิบสอง ห้าบวกเก้าเป็นสิบสี่ ก็ผลรางวัลของงวดนี้ออกที่หกสอง หกสองสูตรของเราก็ หลักสิบเข้าที่เลขหกก็เข้าเป็นงวดที่สี่ หลักหน่วยบนของงวดนี้คือเลขศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งก็ได้หนึ่ง ศูนย์บวกสามได้สาม ศูนย์บวกเจ็ดได้เจ็ด ศูนย์บวกเก้าได้เก้า ผลรางวัลของงวดนี้คือ หนึ่งหนึ่ง หลักสิบเข้าไปที่เลขหนึ่ง ก็เข้าไปอีกเป็นงวดที่ห้าสำหรับ สูตร เลขเด่น หลักสิบล่างสูตรสามนี้เนาะ เข้ามาแล้วทั้งหมดห้างวด ต่อไป หน่วยบนของงวดนี้คือเลขสาม สามบวกหนึ่งได้สี่ สามบวกสามได้หก สามบวกเจ็ดได้สิบ สามบวกเก้าได้สิบสอง ผลรางวัลของงวดนี้ออกอยู่ที่หกเจ็ด หลักสิบล่างของสูตรเราก็เข้าไปที่เลขเจ็ดอ่าก็เข้า มาเป็นงวดที่หกเนาะ งวดล่าสุดงวดเมื่อกี้อ่า หลักหน่วยบนคือเลขสอง เลขสองบวกกับหนึ่งก็เท่ากับสาม สองบวกสามเป็นห้า สองบวกเจ็ดเป็นเก้า สองบวกเก้าเป็นสิบเอ็ด งวดล่าสุดที่ออกนี้คือออกอยู่ที่เก้าหนึ่ง หลักหน่วยล่างอ่าหลักสิบล่างของเราสูตรนี้ก็เข้าไปที่เลขเก้า ก็เข้ามาแล้วทั้งหมด รวมงวดนี้ก็จะเป็นงวดที่เจ็ดเนาะพี่น้องเจ็ด อ่า ต่อไปมาดูในงวดอ่า ในงวดที่ สิบหกกันยาสำหรับสูตรนี้เด่นสี่ตัว หลักสิบ สูตรที่สามเนาะพี่น้อง สูตรที่สาม ก็ หน่วยบนคือเลขแปด เลขแปดบวกค่าคงที่หนึ่งเป็นเก้า แปดบวกสามเป็นสิบสอง แปดบวกเจ็ดเป็นสิบห้า แปดบวกเก้าเป็นสิบเจ็ด อ่า สรุปแล้วพี่น้องเด่นสี่ตัว หลักสิบสูตรสามนี้ก็เด่นอยู่ที่เลขเก้าเลขสองเลขห้าแล้วก็เลขเจ็ดอ่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาเขียนใส่สมุดตรงนี้ให้พี่น้องได้เบิ่ง นี่ ก็จะมีเลข เก้า เลขสอง เลขห้าแล้วก็เลขเจ็ดสำหรับ สิบหก กันยายนนี้เนาะพี่น้องนี่ เด่นสี่ตัว อ่าพอทำครบสามสูตรแล้วเราก็จะ เอามาทำให้ดูว่าชนตัวไหนบ้างเนาะสำหรับหลักสิบเรา อันนี้ ก็จะเป็น สูตรที่หนึ่ง สูตรหนึ่ง มีเลข แปด เลขเก้าเลขศูนย์แล้วก็เลขหนึ่ง สูตรที่สอง เลขศูนย์ เลขสองเลขสี่แล้วก็เลขเจ็ด สูตรที่สาม ก็จะมี เลขเก้า เลขสอง เลขห้าแล้วก็เลขเจ็ดอ่ะ อันนี้เขียนก่อนสูตร เดี๋ยวเราจะเทียบชนให้เบิ่งเลยเนาะพี่น้องเทียบชนให้เบิ่งเลยว่า ทั้งหมดสามสูตรเนี่ย ส้นตัวใดแน่ อืม ก็จะเขียนว่าเด่นชน สามสูตร อ่าชนสามตัว ชนสามตัวมีบอพี่น้อง อ่าเด่นสามตัวชนสามตัวสามสูตรไม่มี อ่าไม่มี เอาเป็นสองตัวเนาะ เลขแปดมีไหม ไม่มี อ่าเลขเก้าอ่าเลขเก้ามาแล้วพี่น้อง ตัวที่หนึ่งเลขเก้าสิมาอีกบ่เลขเก้า เลขเก้าชนตัวที่หนึ่ง เลขศูนย์ เลขศูนย์เป็นตัวที่สอง เลขหนึ่งอ่าหนึ่งยังไม่ชนสองตัว อ่า ต่อไปก็จะดูแถวนี้ ศูนย์ได้มาแล้วสองอ่านี่ก็จะเป็นสอง สอง สี่มีไหม ไม่ได้ชนสองตัว เจ็ดอ่าเจ็ดอีกตัวหนึ่งพี่น้อง เจ็ด อ่า น่าจะหมดแล้วสำหรับ อ่า ชนเด่นสามสูตรเด่นสุดเอ่อได้มาสี่ตัวด้วยพี่น้องมีเก้ามีศูนย์ มีสองมีเจ็ด อ่ารอง รองก็จะเป็นเลขแปด เลขแปด เลขหนึ่ง เลขสี่ แล้วก็เลขห้า อ่ะนี่ นี่แหละพี่น้อง เด่นสุดก็มีเลขเก้า เลขศูนย์เลขสองแล้วก็เลขเจ็ด รอง รองก็มีเลขแปดเลขหนึ่งเลขสี่เลขห้า นี่ละชนกันแล้วสี่ตัว เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่า ในงวดสิบหกกันยานี้ จะมาในเลข ชนสามสูตรเลขเด่นชนสามสูตรของเราไหมในสี่ตัวนี้เนาะ หรืออาจจะมาใน แนว เลขสูตรเลขหนึ่งสูตรหนึ่งสูตรสองสูตรสามหรือเปล่าเนาะอ่ะ อันนี้ละ อ่ะสุดท้ายนี้แล้วเนาะพี่น้องก็ บ่มีอย่างไร ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมรับฟังเนาะ ก็ขอให้พี่น้องโชคดีรวยๆถูกหวยกันทุกคนขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ